สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆคนโสดชาวธาตุลมนะคะ Alisamagiciantarot ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุลมนะคะ ประจำปักแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคมนะคะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไปนะคะ General Reading ดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง พลังงานหน้าไพ่นี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ พลังงานหน้าไพ่นี้ยังสามารถจะรับฟังกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยในฝั่งของคุณและคนรักนะคะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจในคลิปนี้นะคะ ก็อย่าเก็บไปคิดมากค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและนำไปปรับใช้ในชีวิตก็พอนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าปักนี้ค่ะ ปักแรกของปีนะคะ เพื่อนๆคนโสดชาวธาตุลมค่ะ พลังงานความรักจะเป็นอย่างไรเอ่ย ชาวธาตุลมคือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน ตุลและก็กุมนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากตรวจสอบการแบ่งวันที่นะคะ ก็สามารถคลิกไปตรวจสอบรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะปักนี้จะเป็นยังไงเอ่ย พลังงานตัวตนของเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุลมได้เป็นไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ Four of Wands มีพลังงานของ Page of Cups มีพลังงานของ Three of Cups มีพลังงานของ The Fool ค่ะ มีพลังงานของ The Hermit ค่ะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุลมนะคะ ได้เป็นไพ่ Four of Wands สี่ไม้เท้านะคะ ปักนี้นะคะเพื่อนๆจะได้มีเวลานะคะอยู่กับครอบครัวนะคะ เป็นพลังงานของไพ่ที่ดีมากๆเลยเนาะนะคะ สิ่งใดที่เราได้ทำไปแล้วนะคะ ในปักนี้เองค่ะ ก็จะเริ่มเห็นนะคะ ทิศทางของมันเริ่มเห็นผลของมันแล้วเนาะนะคะ บางคนอาจจะเกิดความมั่นคงได้ด้วยนะคะ ไพ่ของการลงหลักปักฐานนะคะ บางคนนะคะอาจจะได้รับบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกชื่นใจเนาะนะคะ บางคนอาจจะ เอ่อ แพลนเนาะที่จะซื้อทรัพย์สินไหมนะคะ บางคนอาจจะมีการอยากซื้อที่ดินซื้อบ้านไหมนะคะ หรือเรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ที่ดินแลนด์นะคะ ไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงนิมิตหมายอันดีเลยทีเดียวนะคะ บางคนอาจจะตัดสินใจซื้อแล้วก็ได้รับของนะคะ ที่ทำให้เราชื่นอกชื่นใจนะคะ ไพ่ใบนี้ยังสื่อถึง เอ่อความสัมพันธ์นะคะ ที่เพื่อนๆเองอาจจะต้องการใครสักคนหนึ่งค่ะ ที่เราอยากลงหลักปักฐานด้วยก็เป็นไปได้นะคะ ในบางคู่บางคนนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุลมเองค่ะ อาจจะต้องการความสัมพันธ์ที่ คบกันยาวๆนะคะ คุยกันยาวๆไปจนถึงขั้นการ เอ่อ เข้าสู่พิธีมั่นพิธีวิวาห์นะคะ ไพ่ใบนี้คือความสำเร็จนะคะ คือสิ่งที่ดีมากๆเลยเนาะนะคะ ก็เป็นการเปิดปีที่ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวเนาะนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันใกล้ถึงฝั่งแล้วล่ะนะคะ อีกนิดนึงนะคะ อีกนิดนึงก็ จะถึงแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เอ่อในอดีตที่ผ่านมานะคะ มีพลังงานของเด็กถือถ้วยนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุลมคนโสดนะคะ อาจจะเคยดีลกับคนที่เด็กกว่าก็ได้ในความสัมพันธ์นะคะ แต่เด็กถือถ้วยจะเป็นคนที่ค่อนข้างมี มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ คนรักอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บความรู้สึกไหมหรือมีบางสิ่งบางอย่างค่ะที่เขาชอบซ่อนเอาไว้ในใจนะคะไพ่เด็กถือถ้วยคือคนที่ มีความเปราะบางทางอารมณ์ได้ง่ายเนาะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบคิดนอกกรอบด้วยนะคะ ลักษณะของคนที่เก็บความรู้สึก มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยพูดก็เป็นไปได้นะคะ มีไพ่สามถ้วยด้วยเพื่อนๆคนโสดนะคะ อาจจะเคยดิวอยู่กับคนที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้นะคะ คนรักอาจจะเป็นคนที่เป็นคนที่รู้จักกันมาก่อนเนาะ บางคนอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน บางคนอาจจะเป็นคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเนาะนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกัน หรือเพื่อนแนะนำให้ก็ได้นะคะ บางคนเองนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนที่มากกว่าเพื่อนค่ะ Friend zone นะคะ friendship friend with benefit ก็ได้นะคะ ลักษณะของความสัมพันธ์ที่เหมือนจะเป็นแฟนกันนะคะ แต่ยังไม่ใช่แฟนนั่นเองนะนะคะ ในบางคู่บางคนเอง มีพลังงานของ The Fool เข้ามาด้วยนะคะ มีพลังงานของ The The Hermit นะคะ เพื่อนๆบางคนเองนะคะ คนรักอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์ก็ได้นะคะ คนรักอาจจะเป็นคนที่รักอิสระนะคะ ชอบ คิดนอกกรอบนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากๆ โลกส่วนตัวสูงที่ชอบผจญภัยนะคะ ชอบออกไป เปิดโลกนะคะ เป็นคนที่รักอิสระนั่นเองนะคะ คนรักอาจจะเป็นคนที่มี วัยนะคะ เด็กกว่าเราเนาะ เอ่อ เพื่อนๆคนโสดชาวธาตุลมนะคะ มีไพ่ Hermit นะคะ มันจะมีความแตกต่างกันในด้านของวัยค่อนข้างมาก หากไม่ได้เด็กกว่ามากๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของคนที่โตกว่ามากๆก็ได้นะคะ ห่างกันสิบปีขึ้นไปเลยนะคะ บวกลบเนาะนะคะ เอ่อ คนรักอาจจะดูเหมือนกับเป็นคนที่รักอิสระนะคะ แล้วก็ยัง อยากเรียนรู้หรือเพิ่มประสบการณ์ให้กับตัวเอง เพิ่มประสบการณ์ในชีวิตให้กับตัวเองนั่นเองเนาะนะคะ เอ่อ มีไพ่ The Hermit เข้ามาด้วยนะคะ บางคนอาจจะเคยดีลกับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันนะคะ คนรักอาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง พลังงานนะคะของใครสักคนในที่นี้นะคะ ในอดีตเป็นคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงนะคะ เอ่อ ส่วนอีกคนนึงก็มีความรู้สึกมากมายค่ะ แต่ความรู้สึกเนี่ยค่ะจำเป็นที่ต้องเก็บไว้ในใจซ่อนไว้ในใจก็เป็นไปได้นะคะ แต่ในหัวใจค่ะมันมีนะ มันมีมากมายนะ แต่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์อ่ะมันไม่มั่นคงก็ได้เนาะนะคะ สามถ้วยยังสื่อถึงรักเราสองสามคนได้ด้วยนะคะ มีคนมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์นี้ได้ด้วยนะนะคะ อืม ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้นะคะ คนรักเก่าของเพื่อนๆค่ะ เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย เรามาอัปเดตเขากันนะคะ มีความแบบว่าไพ่ปลิวด้วยนะจ๊ะ ในการกรีดไพ่นั้น อ่ะ ขอจัดนิดนึงนะคะ โอเค อ่ะ พลังงานตัวตนของแฟนเก่าของเรานะคะ ได้เป็นไพ่ Three of Swords นะคะ มีพลังงานของ Two of Pentacles มีพลังงานของ Knight of Cups มีพลังงานของ Queen of Pentacles และมีพลังงานของ Page of Cups ค่ะ พลังงานตัวตนของแฟนเก่าของเรานะคะ ได้เป็นไพ่สามถ้วย แสดงว่าในตอนนี้เขามีบางสิ่งบางอย่างค่ะ ที่ทำให้เขารู้สึกเสียใจมากๆนะคะ สามดาบสื่อถึงรักสามเศร้าเราสามคนได้ด้วยนะคะ อาจจะเพิ่งเจ็บมานะคะ จากความสัมพันธ์ที่หนึ่งนะคะ มันมีเรื่องของเอ่อความไม่มั่นใจ ความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ อาจจะไปเจอรักที่เป็นตัวเลือกนะคะ เป็น choice เป็น option ของกันและกันก็ได้นะนะคะพลังงานหน้าไพ่นี้สามารถสลับฝั่งกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เพื่อนๆลองสลับดูนะจ๊ะ มีไพ่สองเหรียญนะคะ อาจจะเกิดความลังเลใจไม่มั่นใจนะคะ ความรักมันมีมากนะ ความชอบก็มีมาก ในช่วงนี้อาจจะไปเจอกับใครสักคนหนึ่งแหละนะ แล้วเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ หรือเขาเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนั่นเองนะคะ มี Queen of Pentacles ด้วยนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าเหมือนกับเขายังมีใครสักคนหนึ่งที่เขากำลังคิดถึงอยู่นะนะคะ แต่ว่าในความคิดถึงอะค่ะที่เขาอาจจะเพิ่งตัดใจเดินออกมาเนาะนะคะไพ่ใบนี้นะคะ ตัดใจเดินออกมานะคะ แล้วก็ถอยหลังกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองค่ะ เพื่อเยียวยาความรู้สึกของตัวเองเนาะนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของความมั่นคง ความเหมาะสมไม่เหมาะสมเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นประเด็นในการตัดสินใจในความสัมพันธ์ด้วยนะคะไพ่ใบนี้นะคะ มีไพ่เด็กถือถ้วยด้วยนะคะแฟนเก่าอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าก็ได้นะ เด็กถือถ้วยมาใบที่สองแล้วเนาะนะคะ ก็เหมือนกับเขายังมีใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในใจยังคงคิดถึงนะคะ แต่เลือกที่จะเก็บและซ่อนความรู้สึกเอาไว้ในส่วนลึกของหัวใจนั่นเองนะคะ อาจจะไปเจอกับใครสักคนหนึ่งแหละนะที่ชอบ แต่ก็เหมือนกับเขาอาจเจอรักที่ไม่สมหวังสักทีนึงเลยเนาะนะคะแม่หมอขอขยายเพิ่มเติมนะคะ มีสองดาบนะคะ แล้วก็ King of Swords คนรักค่ะอาจจะเป็นคนที่ยังไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ อาจจะไปเจอความสัมพันธ์หรือสถานะที่คลุมเครือและไม่ชัดเจนได้ด้วยนะ เหมือนเขากำลังยืนอยู่ที่ทางแยกทางแยกหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องเดินไปทางซ้ายหรือทางขวาดีนะนะคะ อืม เอ่อในบางคู่บางคนเองนะคะ คนรักของคุณนะคะ อาจจะไปเจอกับคนที่ดูเย็นชาได้ด้วยนะนะคะ คนรักอาจจะเป็นคนที่ ชอบทำทำตรงข้ามความรู้สึกของตัวเองนะนะคะ แล้วก็ทำให้เขาค่อนข้างเสียใจนะคะ อืม ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังหมุนเงินอยู่ด้วยเนาะนะคะ แล้วก็มองว่ามีมีเงินใช้จ่ายคล่องมือนะคะ สามารถหมุนเงินได้ก็เป็นเรื่องราวที่ก็โอเคนะคะ ผ่านมันไปได้นะคะ แต่เรื่องของหัวใจค่ะ ภายในค่อนข้างเปราะบาง เซนซิทีฟนะคะ แล้วก็เกิดความหวั่นไหวทางอารมณ์ได้ง่ายเลยนะนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคนรักเก่าของเราค่ะ อาจจะไปเจอความรักที่มีความแตกต่างกันนะคะ ในด้านของความเหมาะสมไม่เหมาะสม ด้านของวัยหรือด้านของฐานะได้ด้วยนะคะ สถานะทางสังคม สถานะทางครอบครัว สถานะทางการเงินที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ ก็ทำให้เขาเสียใจอยู่เหมือนกันนะนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะของคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในปักนี้ค่ะ หากมีเข้ามานะคะ หรือมีเข้ามาแล้วนะคะ ลักษณะของความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเอ่ย Page of Pentacles เด็กถือเหรียญเด็กอีกแล้วนะจ๊ะ มี Strength ค่ะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะคะ มีพลังงานของ The Devil ค่ะ อาจจะเป็นชาวมังกรลัคนามังกรค่ะ หรือชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ มี Page of Swords นะคะ เป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ เด็กอีกแล้วนะจ๊ะ เป็นไพ่สี่เหรียญค่ะ ความสัมพันธ์ของคนใหม่ๆนะ แม่หมอมองว่าหนึ่งนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ในความสัมพันธ์นะนะคะ แล้วก็แต่คนนี้นะคะจะเป็นคนที่ค่อนข้างมี มีความมั่นคงนะคะ เป็นคนหนักแน่นมั่นคงนะคะ เป็นผู้ที่ชอบลงมือปฏิบัตินะคะ แล้วก็กล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือทำกล้าแสดงออกนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ เก็บเงินเก่งด้วยนะนะคะอืมออกแนวบริหารจัดการเงินค่อนข้างดีนะคะ ไม่ค่อยใช้เงินนะคะ บทแต่ว่าบทจะต้องใช้ก็ใช้แบบปังเลยอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อคนคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเป็นคนที่มีความหนักแน่นนะคะ รวมถึง คนคนนี้ค่ะเป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนด้วยนะนะคะ ในความหนักแน่นนั้นนะคะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความชัดเจนในตัวเอง มีจุดยืนนะคะ บางคนอาจจะมองว่าคนคนนี้ดื้อรั้นเอาแต่ใจนะคะ แต่จริงๆเขามีเหตุผลของเขานะคะ เขาเป็นคนที่เอ่อ มีเหตุผลใช้ตรรกะในการตัดสินใจ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่มีรูปแบบแบบแผนของตนเองที่ชัดเจนนะคะ การที่เราจะไปเปลี่ยนเขาหรือว่าจะให้เขาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามสิ่งที่เขาไม่ได้คิดนะคะ ก็ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ มีรูปแบบของตนเองชัดมากๆเนาะนะคะ ด้วยความหนักแน่นของคนคนนี้แหละนะนะคะ คนคนนี้ค่ะเป็นคนที่ เอ่อเกิด passion นะคะให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วเขาก็จะอยู่กับตรงนั้นได้ตลอดเวลาเลยเนาะนะคะเอ่อ strength ค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่เราอาจจะรู้สึกว่า เขามีพลังเยอะเนาะนะคะ มีพลังเยอะแล้วก็เป็นคนที่อดทนนะคะ ต่อความยากลำบากหรือบททดสอบที่เข้ามาท้าทายในชีวิตอยู่เสมอนะคะ คนคนนี้เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเขาดูแปลกจากคนอื่นนะคะ ดู ดูเหมือนกับเรา เราเหมือนจะอ่านเขาออกค่ะ แต่บางมุมเราก็อ่านเขาไม่ออกนะคะ เพราะว่าคนคนนี้มีความหลากหลายเลยทีเดียวนะนะคะไพ่ Strength นะคะไม่ง่ายนะคะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ง่าย มีบททดสอบเข้ามาอยู่เสมอนะคะ บททดสอบอะไร บททดสอบที่มีความแตกต่างกันมากๆนะคะ เป็นแนวลักษณะของคนที่มีอีโก้ได้ด้วยนะ คนคนนี้นะคะ แต่คนคนนี้ค่ะ เป็นคนที่ อดทนเก่งมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็ เออเป็นคนที่ดูแลคนรักดีด้วยเนาะนะคะ แต่ไพ่ Devil เนี่ยนะคะ สื่อถึงว่าเขาอาจจะ ยังมีใครที่เขายังผูกพันหรือติดบ่วงติดห่วงด้วยก็ได้นะนะคะ คุณอาจจะเกิด passion มากๆนะคะ ระหว่างกันแต่ว่ามันเหมือนกับเขายังมีใครสักคนหนึ่งอะค่ะที่เขายังคิดถึงผูกติดนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการตัดจะตัดกายแล้วนะคะ แต่ว่าใจยังตัดไม่ได้ก็ได้นะนะคะไพ่ใบนี้คือความผูกพันนะคะ คือความลุ่มหลงนะคะ บางคนมีเรื่องของ สิบแปด บวกนะคะ ก็เกิดเรื่องของเอ่อความรู้สึกแบบตรงนั้นได้ด้วยเนาะนะคะ มีไพ่เด็กถือดาบแสดงว่าเขาเพิ่งตัดออกมานะคะ ตัดออกมาจะตัดไม่ดีสักเท่าไหร่ด้วยเนาะนะคะ อาจจะมีการทะเลาะกันได้ด้วยนะคะ มันเหมือนกับเขาแบบตัดสินใจที่จะออกมาแต่ในหัวใจแม่หมอรู้สึกว่ามันเขายังมีความผูกพันกับความสัมพันธ์เดิมๆอยู่นะคะ คนคนนี้ขี้น้อยใจนะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยพูดนะคะ แต่เลือกที่จะแสดงออกให้เห็นมากกว่านะคะ เราจะสามารถแสดงเอ่อ เราจะสามารถ สัมผัสได้นะคะว่าเขางอนหรือเขาโกรธหรือเขาไม่พอใจจากสีหน้าของเขาเนาะนะคะ ก็คือจะเก็บอาการไม่ค่อยเก่งนะคะอืมแต่จะไม่ไม่ค่อยพูดเนาะนะคะ อืม โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าหากเขาเข้ามาค่ะ เขาจะ take action อย่างไรในความสัมพันธ์นี้คะ The Tower คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษได้ด้วยนะคะ เป็นชาวต่างชาติหรือพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ มี The Lovers อาจจะเป็นชาวเมถุนลัคนาเมถุนค่ะ ได้ด้วยนะ Knight of Pentacles มี Justice อาจจะเป็นชาวตุลลัคนาตุลได้ด้วยนะคะ และแปดถ้วยค่ะ แม่หมอมองนะคะว่าคนคนนี้ค่ะเป็นคนที่หากเขารักใครนะคะเขาก็จะทุ่มเทมากๆเลยนะนะคะแล้วก็ ตัวของเขาเองนะคะเป็นคนที่เกิด เกิดความชอบนะคะแล้วก็ความลุ่มหลงได้ง่ายคล้ายๆว่าเป็นคนชอบคนง่ายแต่รักคนยากเนาะนะคะเป็นคนที่ชอบคนง่ายและรักคนยากนะอืม คนคนนี้ค่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็ อย่างที่บอกนะคะมันเหมือนกับเขาว่าเพิ่งจบความสัมพันธ์มาแต่มันเหมือนยังตัดตัดตัดยังไม่ขาดนะคะยังตัดไม่ดีอ่ะเออคือตัดกายแล้วล่ะแต่ว่าในหัวใจมันยังมีความผูกพันอยู่นะคะ เออ The Tower ค่ะเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้ค่ะเขาเข้ามานะคะในช่วงช่วงหนึ่งคือเขาจะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยมันกำลังไปได้ด้วยดีนะนะคะแต่ในขณะเดียวกัน Tower มันคืออะไรเอ่ยมันคือความรักความสัมพันธ์ที่มันมีรากฐานไม่ค่อยแข็งแรงอาจจะเป็นการที่แบบมามาหายหายนะคะหรือรักๆเลิกๆค่ะ บางสิ่งบางอย่างค่ะถ้าเกิดว่าเขามองว่ามันมันไม่ ไม่ใช่จุดอะค่ะจุดจุดหนึ่งที่เขารู้สึกว่า มันตอบโจทย์อะค่ะเขาอาจจะมีการแบบเดินหันหลังออกไปก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะแบบนิ่งๆนะคะเพื่อดูไปก่อนใช้เวลาค่ะคือคนคนนี้ค่ะเป็นคนที่มีความหลากหลายนะคะแล้วก็อาจจะเกิดอารมณ์แบบแปรปรวนได้ง่ายด้วยนะนะคะ เอ่อรวมถึงคนคนนี้ค่ะเป็นคนที่ชอบความสัมพันธ์ที่ win-win fair ๆเท่าๆกันเนาะนะคะหากสมมติว่าความสัมพันธ์ค่ะที่เขาเจอนะคะมันเติมเขาไม่เต็มนะคะหรือคลุมเครือหรือไม่ชัดเจนนะคะ เอ่อเขาเองอาจจะเลือกเดินออกไปได้เนาะนะคะ อีกกรณีนึงนะคะไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะเป็นคนที่ต้องการความสัมพันธ์ที่ ดูกันไปยาวๆนะคะอืมแต่ด้วยความที่เขาอาจจะมีเรื่องเครียดนะนะคะจากความสัมพันธ์เก่าๆแม่หมอมองว่า หากเพื่อนๆนะคะ เอ่อกำลังตามหาคนที่มีความหนักแน่นคนที่ ดูคนนานๆนะคะคุยกันยาวๆไม่ต้องคาดหวังเยอะนะคะ เอ่อคุยได้สบายๆเรื่อยๆและไม่ได้คาดหวังเยอะนะคะคนคนนี้ตอบโจทย์นะคะเพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งแล้วก็มีความสามารถหลากหลายนะคะแต่เขาก็จะเป็นคนที่มีอีโก้ระดับหนึ่งเลยเนาะนะคะด้วยความที่เขาเป็นคนเก่งนั่นแหละนะคะก็จะมีความแบบมีอีโก้ด้วยเนาะนะคะอืมประมาณนี้นะจ๊ะ keyword ของคนใหม่ๆค่ะจะเป็นในลักษณะของแบบหากเพื่อนๆนะคะไม่คาดหวังเยอะค่ะก็คุยกันได้ยาวๆเนาะนะคะเพราะว่า ในชีวิตของเขาค่ะมันเกิดความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากพอสมควรเลยและในตอนนี้มันเหมือนกับเขายังหา ยังหาที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจจริงๆยังไม่ได้น่ะนึกออกไหมนะคะอืม โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าพลังงาน outcome จะเป็นยังไงเอ่ย มี Five of Wands Ten of Pentacles Knight of Chalices The Moon Seven of Swords Seven of Artemis นะคะ ขยายหน่อยค่ะ Two of Wands นะคะ พลังงาน outcome นะคะ ในปากนี้ได้เป็นไพ่ห้าไม้นะคะ ในปากนี้เพื่อนๆ บางท่านเองนะคะ อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการที่ต้องไปเจอผู้คนหลายๆคน ซึ่งอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะ คนรอบตัวเราอาจจะเป็นเพื่อนครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ ที่อาจจะมีเรื่องค่ะที่แบบต้องต้องคุยนะคะ คุยกันอาจจะเรื่องแบบ ขัดแย้งใดๆนะคะ ก็เป็นอุปสรรคแต่ว่า เอ่อแม่หมอมองว่าเพื่อนๆสามารถจัดการได้เนาะนะคะ เพราะไพ่ที่ตามมาเป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ ความวุ่นวายความยุ่งเหยิงอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในชีวิตรอบตัวของเราก็เป็นไปได้ในปากนี้ แต่ในขณะเดียวกันไพ่สิบเหรียญสื่อถึงว่า กระเป๋าไม่แห้งนะจ๊ะ <laughs> กระเป๋าไม่แห้งนะจ๊ะ มันมีปัญหาเข้ามา แต่มันก็เป็นปัญหาที่แก้ได้เนาะนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มี ไหวพริบปฏิภาณนะคะ เป็นคนที่ปรับเปลี่ยนปรับตัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นนักสู้นะนะคะแม่หมอว่าเพื่อนๆผ่านไปได้ เพราะไพ่สิบเหรียญสื่อถึงคนที่แบบ ดูรวยนะคะ ดูรวย ถ้าไม่ได้รวยมากก็คือ Lucky in Game นะ มีโชคลาภเนาะนะคะ มีโชคลาภ เรื่องของกระเป๋าค่ะก็ กระเป๋าไม่แห้งไม่แบนนะจ๊ะนะคะ มีอัศวินถือถ้วยด้วยนะคะ มี The Moon นะคะเจ็ดดาบ บางคนเองนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุลมคนโสดอาจจะมีการเป็นห่วงหรืออยากรับรู้ข้อมูลข่าวสารนะคะ เรื่องของคนที่อยู่ไกลๆก็ได้นะนะคะ บางคนอาจจะมีการแอบสืบแอบส่องคนที่เราแอบรอคอยอยู่ก็เป็นไปได้นะนะคะ แต่เป็นการรอคอยที่ไม่ได้คาดหวังค่ะ รอคอยด้วยความคิดถึงเท่านั้นเนาะนะคะ บางคนอาจจะยังมีใครสักคนหนึ่งที่เรายังคิดถึงอยู่นะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลๆนะคะ บางคนอาจจะแบบอยากรับรู้ว่าเขาเป็นยังไงสบายดีไหมเท่านั้นเองเนาะนะคะ อัศวินถือถ้วยและ The Moon เพื่อนๆบางคนปักนี้อาจจะเจอกับความสัมพันธ์นะคะที่เรารู้สึกชื่นชอบใครสักคนหนึ่งเนาะนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ ปักนี้ก็จะมีเกณฑ์เหมือนกันนะคะ ที่เราจะได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็พูดคุยกับใครสักคนหนึ่งที่เราชื่นชอบนะคะ อืม แต่ไพ่ The Moon ค่ะ สื่อถึง ความสัมพันธ์นี้มันยังคลุมเครืออยู่นะคะ มันยังไม่มีสถานะหรืออาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ บางสิ่งบางอย่าง อาจจะไม่ชัดเจนด้วยตัวของมันเองก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นหัวใจของเราค่ะ ที่ยังคลุมเครืออยู่นะคะ เราอาจจะ ยังไม่เปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะคะ ให้กับคนที่เขาเข้ามาในชีวิตน่ะเนาะนะคะ ก็มองว่าเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆค่ะจะได้เรียนรู้คนที่เข้ามาในชีวิตนะคะ หากมีคนเข้ามาเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคาดหวังมากมายเกินไปนะคะ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ค่ะมันไปได้ยาวๆเนาะนะคะ ไปโฟกัสที่ความมั่นคงในชีวิตเรื่องของการเงินเรื่องของ คนรอบตัวเนาะ มันก็มีความยุ่งเหยิงอยู่แต่มันแก้ได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาว โสดธาตุลมทุกๆคนนะคะ ทีนี้เรามาถามไพ่ Lovers กันนะคะว่า Lovers เขาอยากจะแนะนำอะไรนะคะ แม่หมอเลือกไพ่ใบนี้นะคะ Don't make decision based on guilt or what you think you should do, for it is only in being true to yourself that you can be true to the others. เขาบอกนะคะว่าอย่าตัดสินใจนะคะด้วยความรู้สึกผิดนะคะ หรือสิ่งที่คุณคิดว่าคุณควรจะทำนะคะ จง be true to yourself เนาะนะคะ จงจริงใจกับตัวเองนะคะ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองนะคะ แล้วก็ ถ้าคุณทำสิ่งนั้นนะนะคะ ถ้าคุณสามารถซื่อสัตย์กับตัวเองได้นะคะ มันเป็น การกระทำที่คุณนะคะซื่อสัตย์กับคนอื่นด้วยเนาะนะคะ ตัดสินใจค่ะ ด้วยสิ่งที่คุณ คิดว่า มันเนี่ยแหละนะคะ ฉันต้องทำนะคะ ไม่ว่าเราจะเจอกับสถานการณ์อะไรนะคะ จงตัดสินใจ ด้วยเหตุผล นะคะ ไม่ต้องตัดสินใจเพราะความรู้สึกผิดหรือสิ่งที่เราควรจะทำนั่นเองเนาะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ หากเพื่อนๆได้ข้อความที่ไม่ดีต่อใจในคลิปนี้อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและนำไปปรับใช้ในชีวิตก็พอนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องของแม่หมออลิสาด้วยนะคะ ก่อนจากกันนะคะก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปีใหม่นี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆคนโสดชาวธาตุลมทุกๆท่านนะคะ พบเจอแต่ความสุขนะคะ ความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา อยากพบคนรักนะคะ อยากเจอความรัก อยากเจอเนื้อคู่แบบไหนก็ขอให้ได้พบแบบนั้น ขอให้เจอคนดีๆนะคะ คนที่รักเราและจริงใจกับเรานะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ